ตอนนี้เป็ดยืนอยู่ที่หน้าตึก NECTEC Pilot Plant ค่ะ ซึ่งเป็นอาคารต้นแบบงานวิจัยที่สามารถรองรับการติดตั้งและทดสอบงานวิจัยที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรหรือระบบการผลิตที่มีขนาดใหญ่ และห้องที่เป็ดจะพาทุกท่านมาบุกเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ เป็นห้องที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว จะเป็นอะไรบ้าง เราขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเลย ค่ะและตอนนี้นะคะเป็ดอยู่ที่หน้าห้องงานบริการด้านออกแบบและวิศวกรรม Design and Engineering Services Section หรือ ดี อี เอส เอส เดี๋ยวเราเคาะประตูเข้าไปทำความรู้จักเขาข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย และตอนนี้เป็ดอยู่กับคุณวรวิทย์จันทร์ศรีหราช ผู้จัดการงานบริการด้านออกแบบและวิศวกรรม ขออนุญาตเรียกพี่วอร์ดนะคะพี่วอร์ดสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่งานบริการด้านออกแบบและวิศวกรรมนะครับ ฝ่ายสนับสนุนบริการทางวิศวกรรมและเทคโนโลยี NECTEC สวทช ครับ
พี่วอร์ดคะที่งานของพี่วอร์ดอะค่ะมีโครงการหรือว่าบริการอะไรในภาพรวมที่ทำอยู่ตอนนี้คะ
ครับ ในส่วนของงานบริการออกแบบและวิศวกรรม ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า ดี อี เอส เอส นะครับ
ค่ะ
เราแบ่งงานหลักๆเป็น สาม ด้าน ด้านแรกนะครับ เป็นด้านการให้บริการเครื่องมือกลาง เราจะมีเครื่องมือกลางที่เป็นใช้ common ของทุกหน่วยวิจัยในศูนย์นะครับผม
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คืองานบริการให้คำปรึกษานะครับ ออกแบบและสร้างชิ้นส่วนต้นแบบทางด้านวิศวกรรม ส่วนที่สามก็คือเราดูแลบริหารจัดการเครื่องมือวิทยาศาสตร์หลักๆของศูนย์ครับ
แล้วผลงานหรือว่าโครงการแบบเด็ดๆโดนๆตอนนี้ของที่ ดี อี เอส เอสคืออะไรคะ
ครับ ยินดีครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตรวจสุขภาพมอเตอร์นะครับเราจะเอาตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที เอาไปติดที่ตัวมอเตอร์นะครับ เราสามารถดูหรือว่าตรวจสอบการทำงานของมอเตอร์เนี่ย
ค่ะ
ได้ทันทีเรียลไทม์หรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ และถ้ามอเตอร์ตัวนั้นมีความผิดปกติ มันสามารถแจ้งเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ บนโทรศัพท์มือถือของผู้ดูแลได้เลย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะเป็ดต้องรบกวนพี่วอร์ดค่ะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะชมบรรยากาศการทำงานเครื่องไม้เครื่องมือของที่งาน ดี อี เอส เอส ด้วยนะคะ
ครับผมครับยินดีครับ
อ่าพี่วอร์ดคะแล้วตรงนี้กำลังทำอะไรอยู่อะคะ
ครับ ตอนนี้น้องเขากำลังออกแบบตัวเคสของตัว อุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับผม จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรม Drawing สำหรับออกแบบในมุม สาม ดี ได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยน้องสามารถออกแบบรูปทรงรูปร่างได้ แล้วก็สามารถ
ค่ะ
simulation เลือกวัสดุได้ สามารถทำเป็นงานภาพที่ rendering ได้นะครับผม คือพอเราออกแบบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผม มันจะเป็นไฟล์ที่มันเป็นเวกเตอร์
ค่ะ
เราสามารถแปลงไฟล์เป็น แคด แคม นะครับ สามารถโยนเข้าไปในโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่จะไปสู่เครื่อง สาม ดี Printer อีกทางหนึ่งก็คือจะไปส่งไปที่เครื่องกัด ซี เอ็น ซี ได้อีกทีหนึ่งครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการทำงานของ สาม ดี Printer กันเลยนะครับผมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ห้อง สาม ดี Printer นะครับ หลังจากที่เราออกแบบบนคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เราจะนำไฟล์ที่เราออกแบบเนี่ย มาสร้างเป็นชิ้นงานทางด้านวิศวกรรมนะครับ ด้วย สาม ดี Printer นะครับ เชิญครับ ห้องนี้จะมี สาม ดี Printer สอง ประเภทนะครับผมครับ ประเภทแรกก็คือเป็นสร้างด้วยน้ำยาเรซินนะครับสำหรับงานที่มีความละเอียดสูง ต้องการความยืดหยุ่นในตัวชิ้นงานนะครับ อีกประเภทหนึ่งจะเป็น ลักษณะการพิมพ์ที่เป็นชิ้นงานออกมาเป็นเส้นพลาสติกไม่ว่าจะเป็น พี แอล เอ เป็น เอ บี เอส เป็น พี ซี เป็นพลาสติกวิศวกรรมต่างๆนะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับที่ที่น้องออกแบบอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้หลังจากที่เรา ส่งไฟล์เข้ามาที่เครื่อง สาม ดี Printer เนี่ยเราสามารถสร้างชิ้นงานยากๆอย่างเงี้ยนะครับ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เราก็ได้ตัวชิ้นงานออกมาแล้ว หลังจากที่เราได้ตัว casing ของตัวชุดอุปกรณ์แล้วนะครับผมครับ ต่อไปเราไปดูข้างในกันว่ามันจะมีอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะครับผมขอเชิญไปที่ห้องอิเล็กทรอนิกส์เลยครับผม ครับ และนี่คือห้อง electronic room นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรให้บริการบ้างนะครับ แล้วดูว่าน้องๆเนี่ยกำลังทำงานอะไรกันครับผมครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องโอมนะครับผมครับ เดี๋ยวจะส่งไม้ต่อนะครับ ให้น้องโอมอธิบายว่ากำลังทำงานอะไรกันนะครับ
ครับสวัสดีครับหลังจากที่เราได้โจทย์จากนักวิจัยมาแล้วนะครับไม่ว่านักวิจัยจะต้องการให้เราออกแบบวงจรหรือว่าออกแบบเคสมีวงจรมาให้เราออกแบบเคสมีเคสมาให้เราทำวงจรนะครับก็ถ้าในส่วนของการที่ออกแบบวงจรนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ทางทีมเราก็จะออกแบบวงจรแล้วก็ทำการผลิตเป็นเครื่องต้นแบบก่อนนะครับเพื่อ proof concept ว่าวงจรสามารถใช้งานได้เซนเซอร์สามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ทดสอบการอ่านค่าได้ปกตินะครับเราก็จะนำมาเขียนโปรแกรมแล้วก็ออกแบบแล้วก็ผลิตเป็นต้นแบบออกมานะครับพอได้ได้ชุดวงจรที่ออกแบบมาแล้วนะครับนำมาประกอบทางด้านนี้นะครับก็จะมีน้องที่เขาประกอบวงจรนะครับพอประกอบเสร็จก็จะทำการ test วงจรว่าวงจรสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับก็จะเสร็จ process ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ
และนี่คือห้อง Machine Workshop นะครับ ก็จะเป็นห้องที่จะมีเครื่องมือ เครื่องกลึง เครื่อง milling นะครับ สว่านแท่นเลื่อยต่างๆนะครับสำหรับเครื่องมือหนักนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับมีงานเลื่อยงานที่เป็นบูบูหน่อยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็น พี่คนหนึ่งที่เขากำลังทำงานอยู่ ในกระบวนการทำต้นแบบนะครับ ชิ้นส่วนต้นแบบเนี่ยมันประกอบกันด้วยหลายชิ้นส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนหัวใจหลักอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าขึ้นรูปจาก สาม ดี Printer แต่ก็ยังมีชิ้นงานบางส่วนยังจำเป็นต้องใช้เครื่องมือ manual อยู่นะครับผมว่าจะเป็นเครื่องกลึงเครื่องกัด milling ก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ บวกกับเจ้าที่หรือวิศวกรที่ทำงานที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถนะครับ ก็สามารถประยุกต์รวมกันสามารถสร้างเป็นชิ้นงานขึ้นมาได้ครับครับ ต่อไปเราไปดูโซนที่ประกอบชิ้นงานกันนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่หลังจากเราทำชิ้นงานมาหลาย ๆ ชิ้นนะครับ เป็นโซนที่ประกอบชิ้นงานร่วมกัน assembly งานนะครับ อย่างเช่นตัวนู้นก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะอุปกรณ์ตรวจสอบมอเตอร์ หลังจากที่เราออกแบบในคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับผม เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการสร้างชิ้นส่วนโลหะ ก็คือตัว ซี เอ็น ซี Router ตัวนี้ ตอนตอนนี้เรากำลังกัดทองแดงนะครับ เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับสำหรับรถยนต์ดัดแปลงรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมครับ ถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไรตัวนี้ ตัวนี้ก็คือว่าถ้าต่อจากเครื่องมือ manual เมื่อกี้ เครื่องมือ manual เนี่ยเขาจะต้องใช้คนทำนะครับ เพราะหมายความว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันอาจจะมีค่าที่ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันใช่ไหมครับ เพราะมันใช้สายตาคน แต่ตัวเนี้ยมันสั่งงานจากซอฟต์แวร์ที่เราเขียนขึ้นมา เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำหนึ่งชิ้น สิบ ชิ้น ห้าสิบ ชิ้นเนี่ย ตัวชิ้นงานจะออกมามีขนาดเท่าเดิมตลอด ซ้ำเดิมตลอด โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาลงไปกับมันทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นครับ และนี่เป็นเครื่อง ซี โอ ทู Laser Cut นะครับ เครื่องนี้ใช้บ่อยมากนะครับ คือมันสามารถทำชิ้นงานที่เป็นระนาบเรียบๆ ในรูปแบบที่ลักษณะต่างๆนะครับ ได้ตามสเกลค่อนข้างแม่นยำนะครับ และสามารถสร้างชิ้นงานได้ในเวลารวดเร็ว ครับ ก็เราใช้เวลาเพียงนิดเดียวนะครับผม เราก็ได้ชิ้นงาน สำหรับเอาไป <coughs> ขึ้นรูปต่อได้แล้ว สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่สนใจสามารถติดต่อขอเข้ามาดูงานได้นะครับผมเรายินดีต้อนรับ และนักศึกษาที่เรียนสายวิศวกรรมศาสตร์นะครับ สายอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าสายออกแบบนะครับ Product Design Industrial Design นะครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อขอเข้ามาฝึกงานกับเราได้นะครับ เรายินดีต้อนรับ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมครับ
โอ้โห ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ กับวันนี้ค่ะ เป็ดต้องขอขอบคุณคุณวรวิทย์จันทร์ศรีหราช ผู้จัดการงานบริการด้านออกแบบและวิศวกรรมนะคะ ที่นำทุกท่านชมงาน ดี อี เอส เอส ในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ